ตีกรอบมีมาตรการในการควบคุมอย่างน้ำในแก้วเนี่ย
อืม
ครับ
ถ้าน้ำในแก้วเนี่ยขอโทษถ้าไม่มีแก้วเนี่ยน้ำนี้จะดำรงสภาพเป็นน้ำให้เราดื่มไม่ได้
อืม ใช่
ครับ
เราก็ ไม่สามารถที่จะใช้ประโยชน์จากน้ำได้น้ำต้องมีแก้วการเมืองต้องมีกรอบ
อืม ครับ
ครับ
กติกาการเมืองต้องมีกรอบปัญหาคือว่าทุกวันนี้เนี่ย การเมืองเนี่ยปฏิเสธการเมืองคือน้ำที่ปฏิเสธแก้ว
อืม
ครับ
คือปฏิเสธกรอบทางด้านศีลธรรม
อืม
แล้วแยกศีลธรรมแยก คุณธรรมแยกพระ
ครับ
ออกไปจากการเมืองโดยบอกว่าเรื่องการเมืองเป็นเรื่องของ ฆราวาสเป็นเรื่องของกิเลสพระอย่ามายุ่งพระเป็นผู้สงบแล้วไม่ใช่
อืม อืม
อืม
กิจของสงฆ์
อืม
แล้วถามว่าถ้าจะแยกการเมืองออกจากพระถ้าจะแยกพระออกจากการเมืองเอาไหมล่ะแยกจริงๆอะนะ
ครับ
อืม
ทำไมคุณต้องไปให้พระเป็นหัวคะแนนหาเสียง
โอ้โห
เอออันนี้เจ็บเลยเจ็บ
เออน่าคิดเลยเออ ถึงเวลาจริงๆทำไมถึงต้องไปหาล่ะ
เออ
ก็ตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วอาตมาแปลกใจมากเลยทีเดียวว่าทำไมท่านเจ้าอาวาสเนี่ยต้องมาหาแม่หาพ่อของอาตมา
เออ ครับ เออ ทั้งๆที่พระ
แล้วบอกว่า
ทั้งๆที่พระก็กาคะแนนไม่ได้
โอ้แต่พระยิ่งกว่ากาคะแนนได้ <laughs> เป็นผู้ชี้นำชุมชน
ยิง เออ
ครับ
เลยทีเดียว
เออ
นี่อาตมาบอกให้ผู้สมัครสสคนหนึ่งตอนนั้นอาตมาเด็กมากเลย
เออ เออ
ครับ
อาตมาก็ได้ยินมาพูดกับพ่อกับแม่อาตมาช่วยเบอร์นี้หน่อยนะเพราะว่าถ้าเขาได้รับเลือกเนี่ยเขาจะมาสร้างโบสถ์ให้
อ๋อ
อ๋อ
เออแม่
เออ
ครับ
เออ
แม่กับพ่อก็ก้ำกลืนฝืนใจนะเพื่อ
ครับ
เออ
โบสถ์วัดจะได้เสร็จนะอะไรทำนองนี้เป็นต้น
เออ ใช่ใช่ ใช่
ครับ
พูดก็พูดเถอะ
อืม
คนที่พูดว่านักการเมืองที่พูดว่าธรรมะกับการเมืองเป็นคนละเรื่องกันเนี่ยจริงๆเขาก็รู้ว่าเขากำลังดัดจริตพูดตามคนอื่นเข้าไปนะจริงๆตัวเขาเองนั่นแหละก็เกี่ยวข้องกับการเมือง
อ่า
อะไร
ครับ
เกี่ยวข้องกับธรรมะ
เออ
เพียงแต่ว่าเอาธรรมะมาเป็นเครื่องมือรับใช้การไปสู่อำนาจทางการเมืองไม่ได้เอาธรรมะไปใช้เพื่อการปฏิบัติกิจกรรมทางการเมือง
ครับ
อ่า
คานธีนะรู้จักคานธีใช่ไหม
ครับผม
ในฐานะที่พวกเรายังต้องคลานอีกหลายทีนะครับ <laughs> ฟังฟังฟังท่านสักหน่อยท่านคานธีพูดว่า การเมืองที่ปราศจากธรรมะเนี่ยเป็นเรื่องโสมมที่ควรละทิ้งเป็นอย่างยิ่ง
อืม
ใครก็ตามที่พูดว่าการเมืองอยู่คนละเรื่องกับธรรมะธรรมะอยู่คนละเรื่องกับการเมืองคนคนนั้นกำลังพูดว่าเราสามารถหายใจโดยที่ไม่ต้องใช้จมูกอ่ะ
ครับ อ
คืมมากเลยนะ
ม
เออ
บาด
ครับ
ครับก็
เลือดไหลเลยคานธีอ่ะ
โอ้โหแบบเลือดไหลเลยตอนนั้น
เออฮะ เอ้ผมขออนุญาตเอ่อคุณกระจรศักดิ์เติมสักประโยคหนึ่งของ
ครับ
อ่า
ท่านจันทร์เนี่ยนะครับเพราะผมว่าไอ้ถ้าสมมุติเราเทียบการเมืองเป็นเรือเนี่ยเหมือนรัฐนาวาเขาชอบพูดกันอยู่
อ่าอ่า
ครับครับ
เรื่อยๆเอ่อผมว่าวันเนี้ยหน้าที่ของสงฆ์เนี่ยไม่ใช่พายเรือ
อ่าไม่ใช่พายเรือ
แต่เป็นคนดูแลหางเสือ
อ่า
แล้ววันนี้เรือมันสเปะสปะ
อ๋อ ครับ
นะครับเอ่อผมว่าเพราะว่ามันมันขาดหางเสือก็ผมว่าอ่านอ่าน
ชัดนะ เนี่ย
อืม
ชัด
ชัดชัด
อืมอืมอืม
ก็ก็
มาก
อืม
คล้ายๆกับที่ท่าน
ครับ
คือคือคือถ้าพูดว่า
พูดว่า เราไม่ต้องไปไม่ไม่ให้สงพาย
พระเนี่ย
ครับ
ไม่ใช่ไปเป็นฝีพาย
แต่ว่า ไม่เป็นฝีพาย
ครับ
พระเนี่ยไปเป็นแม่ย่านาง <laughs> เออหรือไปเป็นนายท้ายคือหมายความว่าเป็นผู้ที่
เนี่ย ในท้ายหางหางเป็นหางเสือเรือ
คุมทิศทาง
ครับ อ้าว ขอเชิญหลวง
อืม
หลวงพ่อครับ หลวงพ่อวินัยเชิญ ทางนี้บอกเป็นปุโรหิต เสริมด้วยหางเสือ
อ่า
กลับมาที่แม่ย่านาง หลวงพ่อครับ
<laughs>
ทีนี้ว่าคำว่าพระนี่ต้องต้องต้องรู้รู้ภาษาก่อน
ครับ
ภาษาพระหมายถึงอะไร
อืม
พระที่แท้ๆก็หมายถึงผู้ประเสริฐ
อืม
ผู้เห็นภายในวัฏฏะ
อืม
ผู้มีสติปัญญาสูง
ครับ
เป็นผู้รู้เป็นผู้ให้อภัย
อืม
แล้วเห็นบ้านเมืองที่นักการเมืองไม่ทำหน้าที่ที่ถูกต้อง
ครับ
เกินหน้าที่ขาดหน้าที่
อืม
แล้วก็โดดหน้าที่
อื้อฮือ
ไม่ทำหน้าที่ ทีนี้พระเป็นผู้รู้ผู้เห็นใช่ไหม
โดดบ่อยด้วย ครับเออ
ก็ต้องชี้ทาง
ครับ
ให้นักการเมืองว่าโยม
อืม
ทำให้ถูกแล้ว
ครับ
มาเป็นนักการเมืองกินเงินเดือนภาษีประชาชน
ครับ
ที่เขาออกอะไรต่ออะไร ของประเทศชาติจะเก็บภาษีหรือจะอะไรได้จากเป็นองค์รวม
ครับ ครับ
คุณอาสามาสมัครมาจัดการ
ครับ
ให้มันทุกคนได้คนส่วนใหญ่
ครับ
ได้อยู่ดีก็ผาสุก
อืม
เรียบร้อยบ้านเมืองไม่เกิดเรื่องอะไร
ครับ
แต่บัดนี้ การเมือง
อ่า
ไม่ว่าเมืองไทยนะระดับโลกก็ได้
ครับ
ครับ
มันมันไม่ไม่ไม่มีผู้ชี้ทางไม่มีธรรมะนั่นเอง
ผู้ชี้ทาง
ผู้ชี้ทางก็หมายถึงว่าพระคุณเจ้า
ครับ อา
ที่จะมาคล้องแวะนี่หมายถึงมาชี้ทางเป็นหางเสือแล้วชี้ทางว่า
ครับ ครับ
โยม
อืม
มิจฉานะทิฏฐินะ
ครับ ครับ
โยมนี่คิดผิดแล้วนะโยมมีอวิชชานะ
ครับ ครับ
ที่จะลงในทะเลทุกข์นะ
ครับ
โยมต้องกลับเนื้อกลับตัว
ครับ
รวยแล้วควรจะพอใจในสิ่งที่มีที่รวย
ครับ ทีนี้ขอ ขอถามหลวงพ่อ
เจริญพร
ต่อเลยนะครับว่า แล้วเมื่อไหร่ถึงจะออกโรง พระเนี่ยปกติก็ ก็มีกิจของสงฆ์อยู่แล้ว แล้วเห็นความชั่วความเลว
เจริญพร
หรือว่าเรารู้จักท่านใดเป็นพิเศษ เมื่อไหร่และวิธีใด จะใช้โทรศัพท์หรือส่งคนไปเรียกมา เมื่อไหร่ถึงจะออกโรงแล้วออกโรงแค่ไหน
วันนี้ก็เป็นวันโอกาสดีเป็นวันที่ดีที่สุดที่ประเทศไทยเนี่ยกำลังจะเปลี่ยนแปลง
ครับ
เพราะบัดนี้มีสามพระมาพร้อมอยู่ที่นี่
อ่า
มีพระในร่างพระที่อยู่ในธรรมวินัย
ครับ พระในร่างพระ
พระโพธิสัตว์
ครับ
ที่ไม่เห็นแก่ตัวทำประโยชน์ให้สังคม
ครับ
โดยไม่ต้องการตอบแทนพระในร่างคน
อืม ครับ
ที่ก็ทำประโยชน์ให้สังคมเป็นที่จิตใจไม่ต้องบวชก็เป็นพระได้แต่ที่นี้มีพระอีกอย่างหนึ่งแบบสมมุติสงฆ์
อ๋อ ครับ ครับ
ที่โอกาสในการ ชาวพุทธเนี่ย
ครับ
ถือโอกาสมาคุณจะผิดหรือคุณจะไม่ดียังไงคุณขอเข้ามาบวชเรียน
ครับ
ทางพุทธศาสนาก็ให้โอกาสให้คุณมาบวชมาเรียนและคุณต้องมาปฏิบัติ
อืม ครับ ครับ
เพื่อปฏิเวทเนี่ยรู้เห็นตามความเป็นจริงทะลุปูโป่งแล้วก็ออกมาชี้ทาง
ครับ
ชี้ทางอันนี้ก็ชี้ทางให้ไม่แต่เพียงนักการเมือง
ครับ
ทุกทุกสภาพในการที่เป็นมนุษย์หรือเทวดา
ครับ อืม
ที่พระพุทธองค์วางไว้เมื่อคุณได้ดวงตาเห็นธรรมแล้วก็ออกมาชี้ทางให้เดินทางสัมมาทิฏฐิท
ครับ
ี่ถูกต้อง คุณไม่ไม่ไม่ขาดหน้าที่ไม่ทำเกินหน้าที่ไม่ก้าวก่ายหน้าที่
ครับ
อย่างนี้ก็เป็นหน้าที่ของพระคุณเจ้าต้องมาเกี่ยวข้อง
ครับ
กับการเมืองโดยตรงเพราะการเมืองมันทุกคนต้องเกี่ยวข้องดูดีๆถ้าหากประชาชนเดือดร้อน
ครับ
ทุกทรัพยากรถูกจิกหมด
ครับ
นะถูกก้าวก่ายหน้าที่ทีนี้บ้านเมืองประชาชนไม่มีไม่มีเงินทองจะซื้อข้าวใส่บาตรถามว่าพระจะอยู่ได้ไหม
ครับ อา
อืมครับ
ครับ ขอถามครับครับเชิญ
ถาม ข้อถาม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอขออนุญาตขัดจังหวะนิดเพราะว่าอดไม่ได้ที่อยากจะเติมสักประโยคสองประโยค
ครับดร ครับ ครับ
กับกับหลวงพ่อวินัย
ครับ
เพราะว่าเมื่อเมื่อเมื่อสักครู่ยกตัวอย่างสมัยพุทธกาลเรื่องเกี่ยวข้องกับการเมืองผมว่าในในปัจจุบันเนี่ยในเหตุการณ์ช่วงไม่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 นานนี้นะ
ครับ ครับ
ผมคิดว่าไอ้การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองที่สำคัญสำคัญของของโลกเลยเนี่ยก็มีมีนักบวชมีพระเกี่ยวข้องนะครับดูขององซานซูจีเนี่ยถ้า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 ดูนะฮะการการปฏิวัติการต่อสู้ขององซานซูจีเนี่ยไอ้คนที่มาเดินขบวนมหาศาลเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ ครับ
เอ่อเอ่อคุณขจรศักดิ์แถวหน้าหน้าเนี่ยพระทั้งนั้นเลยนะ
ดู สีเดียวกันหมดเลย
ใช่ไหมฮะ
สลอนเลยเต็มไปหมดเลย
พระพระพระทั้งนั้นเลย
ครับ
เอ่อถ้าถอยหลังไปนิดนึง
ครับ
ประมาณที่ที่มะนิลาฟิลิปปินส์เนี่ย
ครับ
ปีหนึ่งเก้าแปดหกตอนตอนที่อะไรคุณคอราซอนอากิโนแม่แม่ของประธานาธิบดีคนปัจจุบัน
ครับ
ใช่ไหมครับแล้วก็เป็นประธานาธิบดีเองด้วยในที่สุดเนี่ยคุณ
อืม ครับ
คอราซอนอากิโนตอนที่ต่อสู้กับประธานาธิบดีเฟอร์ดินานด์มาโกสต่อสู้กันเนี่ย
ครับ
คนนักบวชที่ที่มาช่วยนะครับ back จนกระทั่งสามารถที่จะปฏิวัติประชาชนได้นะ
ครับ อา
ก็คือ กลุ่มนักบวชอันนั้นก็จะเป็นของคริสตจักรใช่ไหมครับ
ครับครับ
คาร์ดินัลซินใช่ไหมฮะก็มาเพราะฉะนั้นเราก็เห็นแล้วเมื่อกี้ที่ท่านอาจารย์ได้ได้พูดถึงมหาตมะคานธี
ครับ
ใช่
อันนี้ถึงจะไม่ได้บวชเป็นพระแต่ก็ต้องใช้ใช้ศัพท์ของของของ
เป็นพระในร่างคนนะมหาคานธี
พระในร่าง
ใช่ของ
เป็นพระใน
คนอา
ของหลวงพ่อปฏิจจา
ร่างคน
ครับ
นี่ก็คือพระในร่างคน
อ่า ใช่
เพราะฉะนั้นผมว่าไอ้การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญสำคัญของ
ครับ
ของ โลกเนี่ยผมว่า
ครับ
ห่างจากผู้มีศีลมีธรรมไม่ได้อะครับ
ครับ
ผมว่าเป็นส่วนหนึ่งเพียงแต่ว่านักการเมืองเนี่ยพยายามจะปฏิเสธสิ่งเหล่านี้เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ธรรมะเข้ามาแสงสว่างก็เข้ามาไอ้สิ่งชั่วร้ายและโรคร้ายที่มัน
ครับ เออ
แทรกซึมอยู่ทั่วทุกอนูของการเมืองเนี่ยมันอยู่ไม่ได้และนี่คือสาเหตุว่าทำไมบอกว่าธรรมะการเมืองไม่ใช่กิจของสงฆ์ธรรมะกับการเมืองต้องแยกกันให้ขาดอันนี้ครับเนี่ย
ครับ อืม ครับ ครับ เดี๋ยวผมจะถามอาจารย์ต่อแล้วก็ทุกๆท่านด้วยว่า โอเค กิจของสงฆ์แน่นอนที่ที่ที่แทรกเข้าไป แต่เดี๋ยวนี้เนี่ย
อืม
สงฆ์ก็แตกกันเองด้วย แต่ว่าก่อนที่จะไปถึงคำถามนั้นย้อนกลับมานิดนึงเนื่องจากว่าท่านอาจารย์เองเป็นพระที่ค่อนข้างชัดเจนในเรื่องของการ
ครับ
บทบาทในการต่อสู้อะคือเรียกง่ายๆง่ายๆก็คือว่า เวทีหลายเวทีเราจะเห็นท่านจันทร์อยู่ข้างบน เราจะเห็นท่านจันทร์ไหนจะบอกว่าไฮปาร์คก็ก็ไม่ถึงขนาดนั้น <laughs> ก็ไม่ถึงขนาดแต่ว่าล้ำหน้าด้วยวิธี
ก็เอางี้แค่
เหนือ กว่ากว่าสงฆ์อื่น
แค่ขึ้นเวทีเนี่ยก็เป็นอะไรที่คนเขาคิดไม่ถึงแล้วว่าพระจะไปขึ้นเวทีนะแต่เราต้องเข้าใจนะว่า ไปไหนเนี่ยไม่สำคัญเท่าไปกับใคร
ๆครับ
นะแล้วก็ทำอะไร ขึ้นเวทีเนี่ยปัญหาคือว่าเราขึ้นเวทีไปทำอะไรอะ
ครับ
ในช่วงที่ผ่านมาอาตมามองเห็นว่าการขึ้นเวทีเนี่ยเป็นโอกาสในการไปทำให้เกิดความสงบเกิดความเย็น
ครับ
คือเราต้องเข้าใจนะว่าเวทีไฮปาร์คเนี่ยแน่นอน บรรดาผู้ที่ไฮปาร์คทั้งหลายเนี่ยก็สามารถก็มีการปลุกเร้าให้คน
ครับ
อืม
มีโทสะมหาชนนะนะ
<chuckles> เดี๋ยวถามอาจารย์
เพื่อการต่อสู้ในทางการเมืองอะไรต่ออะไรก็แล้วแต่
ครับ
อาตมาเห็นว่าการปลุกเร้าให้คนเกลียดชังกันมันทำให้จิตใจคนเนี่ยเหนื่อย
ครับ
และคนที่มาร่วมชุมนุมเนี่ยก็จะไม่ก็จะมีความรู้สึกว่าย่ำแย่ลงทุกทีเครียดลงทุกที
ครับ
อาตมาก็เป็นเพียงโอเอซิสกลางทะเลทรายนะ <laughs> คือไปคุณไป
เอ่ อ
ฟังอาตมาพูดบนเวทีผู้ชุมนุมมานะโดยตลอดอาตมาก็จะรู้ว่าหายใจยาวๆลึกๆแล้วก็อย่าไปเกลียดอย่าไปโกรธนะเกลียดเป็นโทษโกรธเป็นทุกข์
ครับ ครับ อืม ครับ
แผ่เมตตา
อ่า
รัฐบาลก็ตามมานะรัฐมนตรีก็ตามคนนั้นคนนี้ก็ตามที่เขาเป็นฝ่ายซึ่งเรากำลังเล่นงานเขาอยู่เนี่ยทำไปเถอะเพราะว่าเขาเป็นอธรรมแต่
ครับ อืม
ขอให้ทำด้วย ความสำนึกของผู้มีธรรมะ
ครับ
อืม
อาตมาไปพูดอย่างนี้ตลอด จนกระทั่งต่อมาเนี่ยเวทีหลังๆเนี่ยมันเริ่มจะร้อนมากกว่าที่อาตมาจะอยู่ด้วยนะคือหมายความว่าอุณหภูมิมันร้อนไปหน่อย
อืม
ครับ
อืม
แล้วอาตมาก็ไม่ได้บอกว่าเขาไม่ดีหรอกแต่อาตมาบอกว่าอาตมาเองเนี่ยอาจจะมีความอดทนต่อความร้อนน้อยไปหน่อย
เออ
ที่สุด <laughs> ที่สุดอาตมาก็เลยออกมาจากเวทีดังกล่าว
ครับ
จนกระทั่งทุกวันนี้เนี่ยถ้าคุณขจรศักดิ์ไปขึ้นเวทีไหนแล้วอาตมาเห็นว่าสมเหมาะสมควรจะไปขึ้นเวทีด้วยอ่ะ
ครับ
อาตมายินดีที่จะไปขึ้นถ้ามีผู้นิมนต์
อืม
ครับ
พูดก็พูดเถอะระยะหลังๆมาเนี่ยอาจารย์วุฒิพงษ์เนี่ยมีเวทีอยู่ที่สี่แยกคอกวัวเนี่ย
ครับ
อาตมายังไปขึ้นเวทีเลย
อืมครับ
แต่การไปขึ้นเวทีของเราเนี่ยไปขึ้นเวทีเพื่อก็อาตมาบอกแล้วว่าอะไรที่ไม่ใช่ธรรมะไม่มีเพราะฉะนั้น
ครับ
อืม
เวทีไหนที่พระสมควรจะไปขึ้นธรรมะพระจะพระจะไม่ไปกรีดเลือด
อืม
พระจะไม่ไปเทเลือด
ใช่ใช่ <laughs> ใช่ครับ
นะพระจะไม่ไปกระโดดถีบรถยนต์
โอ้โ
อ่า
อัน
ห
เข้าใจไหม
นี้ถูก
เออ
นั่นมันไม่ใช่พระ
ค่ะ
เออ
เข้าใจไหม
อ่า
ลูกชาวบ้านลูก
ครับครับครับ
อันอันอันนี้
ชาวบ้าน
อ่า
ขอขอประโยคนึงเหมือนกันนะครับเพราะว่าผมว่าอันเนี้ยคือความชัดเจนและอันเนี้ยเป็นอะไรสักอย่างที่เราเอ่อกราบขอบพระคุณท่านจันทร์แล้วก็เอ่อหลวงพ่อซึ่งมาอยู่เสมอเนี่ยจะสังเกตเห็นว่าเราไม่ได้เคยที่จะไปพยายามยกไอ้ระดับของโทสะจริตของ
ครับ ครับ ครับ
อ่า
ของผู้ร่วมชุมนุมเลย
ใช่
ครับ
แต่ว่าพยายามนำเสนอไอ้ทางออกว่าจะแก้ยังไงแต่แน่นอนนะครับบางทีมันก็จะต้องมีการบอกว่าใครถูกใครผิดเพราะนั่นมันเป็นส่วนหนึ่ง
อืมครับ ครับ
อ่า
ของของ
เขาเรียกว่าเป็นการปรุง
ของการแก้ปัญหาใช่
อีกอย่างเป็นการปรุงรสชาติ
<laughs> ครับ
คือเวทีไฮปาร์คที่จะนำ
ครับ
อืม
คนไปสู่กิจกรรมทางการเมืองเนี่ย
ครับ
อาจจะเราจะไปหลับตาบอกอตีตากาเล่นะลืมตามาเหลือแต่เสาสลานะ
อืม <laughs>
คือพระเนี่ยต้องเข้าใจด้วยว่าบทบาท
ครับ
อืม
ของความเป็นพระเนี่ย
อืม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 
คือไปทำให้เกิดความสงบเย็น
ครับ
อืม
แต่ไม่ใช่เย็นเยือก
อืม
อืม
แต่เป็นความเย็นสงบในจิตใจ
อืม
ครับ
แล้วบางทีบางครั้งบทบาทของเราอาจจะดูโฉงฉางบ้าง
ใช่
ครับ
ดูหวือหวาบ้าง แต่ก็ไม่ได้ออกไปจากธรรมะหรือพระธรรมวินัยแต่ประการใด
ครับ
เพราะนั้นอาตมาจึงได้บอกว่าการเมืองกับธรรมะเนี่ยจะต้องไปด้วยกันในเงื่อนไขที่ว่า พระจะไม่เป็นผู้แสวงหาอำนาจและไปมีบทบาททางการเมือง
อืม
ครับ
ชัดที่สุดที่อาจารย์วุฒิพงศ์พูดอาตมาขออนุญาตยืมไปใช้เลย พระไม่ใช่เป็นฝีพาย
อืม
แต่พระเป็นผู้กำหนดหัวเรือ
ครับ
หรืออยู่ท้ายเรือที่ช่วยกำหนดทิศทางอะไรต่ออะไรก็แล้วแต่
อืม ดู อืม
ครับ
แล้วพระจะต้องไม่ไปมีส่วนได้ส่วนเสีย
อืม
ถ้าไม่ไม่ต้องอื่นไกลอะนะถ้าสมมุติว่าอาตมาสามารถเป็นปุโรหิตทางการเมืองได้เนี่ย
ครับ
อาตมาจะขอร้องเลยทีเดียวว่าพระทั้งหลายเลิกกันสักทีเถอะสมณศักดิ์เจ้าคุณนะ
อ่
อืมอืม
อ่
า
อืมอืม
า
เอาละครับขอหยุดการแต่เพียง
<laughs>
ช่วงแรกก่อนนะครับ
ชักร้อนแรง
ช่วงแรกเป็นแค่จะบอกไงดีเป็นแค่ปูพื้นฐานเท่านั้นแต่เราจะพักกันสักครู่หนึ่งกลับมาผมจะยิงทีละประเด็นเลยว่าประเด็นแบบเนี้ย ผิดไม่ผิดบาปไม่บาปศีลธรรมเนี่ยมันทำการเมืองมันมันมันมีอะไรทำให้พระเนี่ยควรจะออกมาแล้วก็บอกได้แล้วว่าอันเนี้ยผิดหรือถูกสักครู่เดียวครับ กลับเข้าสู่รายการบ้านเกิดเมืองนอนในตอนที่ชื่อว่าธรรมะกับการเมืองนะครับเรายังอยู่กับแขกรับเชิญสามท่านท่านแรกพระวินัยสิริทโรจากระยองนะครับสวนโมกตะวันออกอีกท่านหนึ่งนะครับท่านจันทร์สถิอโศกและก็ดรวุฒิพงษ์เพียบจริวัฒน์นะครับกรรมการผู้อำนวยการสถาบันสหสวรรษซึ่งเป็นเจ้าของรายการนะครับในช่วงแรกเราได้เกริ่นกันถึงหน้าที่ของ